น้ำนี้เป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะ ผุดออกมาจากผิวดินชั้นล่างค่ะ เราเชื่อว่าการเดินเข้ามาสู่ศาลเจ้านี้เราต้องล้างกายวาจาใจของเราให้สะอาด ขั้นตอนแรกก็คือเอามือขวาหยิบกระบวยนะคะ แล้วก็ตักน้ำที่ผุดออกมาจากดินนี้ ล้างมือข้างซ้ายค่ะ เมื่อมือข้างซ้ายสะอาด ก็เปลี่ยนมาล้างมือข้างขวาให้สะอาด จากนั้นเราก็ใช้มือข้างขวาจับกระบวย รองน้ำไว้ที่มือที่สะอาดแล้วข้างซ้ายล้างปาก เสร็จแล้วเราจะต้องยกกระบวยนี้ให้ตั้งฉากเพื่อที่จะล้างด้ามกระบวยนี้อีกครั้งหนึ่ง ถือเป็นอันว่าเสร็จการชำระกายวาจาใจในพิธีการอันนี้นะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงการเดินทางของเราตลอดชีวิตของเรา ก็คือการชำระล้างกายวาจาใจของเราอย่างมีสติปัญญา สติเป็นอารักขาเดียวที่จะอารักขาจิตของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส เมื่อเรามีสติคือความรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกลมหายใจเข้า และมีความอ่อนโยนในทุกลมหายใจออกอย่างมีสติอารักขาไว้ กายใจของเราก็จะก้าวต่อไปบนหนทางอริยมรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิที่ตั้งไว้ว่าทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น เมื่อมีสัมมาทิฏฐิเราก็มีสัมมามรรคทันทีค่ะ โปรดใช้ชีวิตของคุณเดินทางอยู่บนหนทางที่จะพ้นทุกข์ เป้าหมายของเราคือการเป็นอิสระจากทุกข์ แต่ระหว่างการเดินทางอยู่บนหนทางนี้ เราต้องเริ่มต้นด้วยการมีสัมมาทิฏฐิเป็นดังสารถีของเรานะคะ Dharma Sawadee ค่ะ
ฉันมีความ
ร่วม Dharma Sawadee โดย เอ็ม เค Restaurant